Amarin Baby and Kids Award 2023 มอบรางวัลสุดยอดแบรนด์เพื่อแม่ลูกเฟ้นหานวัตกรรมตอบโจทย์คุณแม่ยุคใหม่ เรียกได้ว่ายังคงจัดงานประกาศรางวัลในทุกปีกันค่ะ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดแบรนด์สินค้าและไลฟ์สไตล์ในดวงใจแม่ลูก โดยล่าสุด Amarin Baby Kids จัดงานประกาศรางวัล Amarin Baby and Kids Award 2023 ในคอนเซปต์ Grow Up into Future นำโดยดรสลันทิตาวสันต์ Deputy Manager Director บริษัทอมรินทร์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โดยได้เผยถึงวิสัยทัศน์และแผนธุรกิจค่ะสำหรับ Amarin Baby and Kids จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 โดยกองบรรณาธิการเว็บไซต์ Amarin Baby and Kids โดยปีนี้มีแบรนด์สินค้าเข้ารับรางวัลมากถึง 61 ประเภท 85 รางวัล แบ่งเป็นสาขาต่างๆ ได้แก่ Mommy Choice Award ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจากคุณแม่ที่ใช้จริงทั่วประเทศ Editor Choice Award ได้รับการคัดเลือกจากกองบรรณาธิการเว็บไซต์ และยังมีการมอบรางวัลใหม่ล่าสุด Innovative Choice Award ให้กับสินค้านวัตกรรมที่ตอบโจทย์คุณแม่ยุคใหม่ และรางวัลพิเศษอีกมากมายค่ะ โดยปีนี้ครอบครัวคนบันเทิงฮารุสุประกอบ รับรางวัลแม่ดาราในดวงใจ นอกจากนี้ยังมีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์แม่และเด็กที่เข้ารับรางวัล และในเดือนหน้านี้ค่ะ Amarin Baby and Kids เตรียมจัดงานมหกรรมสินค้าแม่และลูกในวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 3 ธันวาคมนี้ ณ ไบเทคบางนาค่ะ รายการตลาดวิเคราะห์ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้กันด้วยค่ะ
งานนี้ก็จัดมาเป็นปีที่ 5 แล้วครับ ทุกๆปีเนี่ยงาน Amarin Baby and Kids Awards ก็มีความเข้มข้นตั้งแต่ขั้นตอนการคัดสรรนะครับ แล้วก็การตัดสินยังไงเนี่ยผมต้องขอบคุณคุณแม่จากทั่วประเทศเนี่ยที่ช่วยกัน เป็นกรรมการกิตติมศักดิ์เลยนะครับ เราได้รับ คะแนนโหวตจากคุณแม่ทั่วประเทศกว่า 30,000 คนนะครับเพื่อมาการันตีความน่าเชื่อถือจากคุณแม่ผู้ใช้จริงทั่วประเทศนะครับแน่นอนครับเราต้องการที่จะเป็นผู้นำนะครับในกลุ่ม community ของคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่นะครับทางด้านคอนเทนต์เนี่ยเรามีคอลัมน์ใหม่ๆที่เป็นประโยชน์หลายคอลัมน์มากๆนะครับรวมถึงงานใหญ่ที่สุดของปีเนี่ย Amarin Baby and Kids Fair ของเรานะครับเราก็จะมีการจัดต่อเนื่อง ปิดปลายปีนี้นะครับรวมถึงตลอดปีหน้าแน่นอนครับผมต้องขอแสดงความยินดีกับแบรนด์สินค้าแล้วก็บริการคุณภาพนะครับ พวกท่านเนี่ยเป็น แรงขับเคลื่อนนะครับที่สำคัญเลยในวงการแม่และเด็กของประเทศไทยนะครับยังไงขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอบคุณที่ตั้งใจพัฒนาสินค้าแล้วก็บริการของพวกท่านเองให้มีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีคุณภาพเป็นประโยชน์กับสังคมครอบครัวยุคใหม่ครับ
ในส่วนของทีมกองบรรณาธิการนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกแบรนด์เช่นกัน แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โดยเฉพาะในหมวดของInnovation เราก็อยากให้มีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ เป็นทางเลือกให้กับแม่ๆ แล้วก็ให้ทุกคนให้แม่ทุกท่านได้มีตัวเลือกที่เพิ่มมากขึ้น ก็ขอบคุณอีกครั้งค่ะ